สวัสดีจ้าเด็กๆ อย่าลืมกดติดตามปุ่ม subscribe สีแดงใต้คลิปวิดีโอนี้ แล้วไปโหลดภาพระบายสีแจกฟรีกันได้ที่ Facebook ห้องเรียนอินดี้น้อยกันได้นะ อ้อ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ
Easy drawing.
จากห้องเรียนอินดี้น้อยค่ะ
Wow! Wow!
Easy drawing.
ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดติดตามหรือกด subscribe ที่ปุ่มสีแดงด้านล่าง หรือกดลูกศรด้านข้างของคลิปวิดีโอได้เลยนะคะ
กดกระดิ่งกุ้งกิ้งด้วยนะคะกระดิ่งกุ้งกิ้งด้วยนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย